ประเทศไทยตั้งอยู่บนคาบสมุทรอินโดจีน มีชายฝั่งทะเลยาวทั้งสองด้าน คือฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามัน ทำให้ดินแดนไทยมีทำเลที่เหมาะสมต่อการค้าขายทางทะเลตั้งแต่อดีตกาล การค้าทางทะเลจึงเป็นกิจกรรมสำคัญที่ช่วยให้ผู้คนในภูมิภาคนี้เชื่อมโยงกับโลกภายนอก ทั้งในด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ดินแดนไทยเริ่มมีการเดินทางติดต่อกับดินแดนใกล้เคียงผ่านเส้นทางชายฝั่งและเกาะต่างๆ ต่อมาเมื่อเข้าสู่ยุคอาณาจักรโบราณ เช่น ทวารวดีและศรีวิชัย การค้าทางทะเลเริ่มเฟื่องฟูมากขึ้น โดยเฉพาะอาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งตั้งอยู่บริเวณภาคใต้ของไทยในปัจจุบัน มีท่าเรือสำคัญที่เชื่อมโยงการค้าระหว่างอินเดียกับจีน ทำให้ศรีวิชัยกลายเป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พ่อค้าชาวอินเดียและจีนต่างเดินเรือเข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากับต่างแดนโดยเฉพาะกับจีน ผ่านเส้นทางบกและทางน้ำ เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ต่อมาในสมัยอยุธยา การค้าทางทะเลยิ่งรุ่งเรืองขึ้นอย่างมาก เพราะอยุธยามีทำเลเหมาะสม อยู่ใกล้ปากแม่น้ำเจ้าพระยา สามารถติดต่อกับต่างประเทศได้สะดวก อยุธยาจึงกลายเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตก มีพ่อค้าจากหลายชาติ เช่น จีน ญี่ปุ่น โปรตุเกส ฮอลันดา และฝรั่งเศส เดินทางเข้ามาค้าขายอย่างคึกคัก สินค้าสำคัญของไทยที่ส่งออกในยุคนั้น ได้แก่ ข้าว เครื่องปั้นดินเผา ผ้าไหม เครื่องเทศ และของหอม ส่วนสินค้านำเข้า เช่น ผ้าเนื้อดีจากอินเดีย เครื่องแก้วจากยุโรป และอาวุธจากตะวันตก การค้าทางทะเลในสมัยอยุธยาไม่เพียงสร้างความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจให้แก่บ้านเมืองเท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมอย่างกว้างขวาง ไทยได้รับอิทธิพลทางศิลปะ การแต่งกาย และสถาปัตยกรรมจากต่างชาติ จนเกิดการผสมผสานเป็นเอกลักษณ์ไทยที่สวยงามและโดดเด่น เช่น พระพุทธรูปสมัยอยุธยา หรือวัดที่มีลวดลายศิลปะผสมผสานแบบตะวันตก หลังจากกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงแก่พม่าในปี พ.ศ.
310 พระเจ้าตากสินมหาราชทรงฟื้นฟูบ้านเมืองขึ้นใหม่ที่กรุงธนบุรี และทรงให้ความสำคัญกับการค้าทางทะเลอย่างมาก พระองค์ทรงส่งเรือไปค้าขายกับจีนและประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อสร้างรายได้และความมั่นคงให้แก่ประเทศ การค้าทางทะเลจึงกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง เมื่อถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยเฉพาะในรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 ประเทศไทยยังคงมีการค้าทางทะเลอย่างต่อเนื่อง มีการขยายเส้นทางการค้ากับชาติตะวันตกมากขึ้น เช่น อังกฤษและเนเธอร์แลนด์ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้า ความรู้ และเทคโนโลยีจากโลกตะวันตกเข้าสู่สยาม ซึ่งกลายเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาสู่ความทันสมัยในเวลาต่อมา โดยสรุปแล้ว การค้าทางทะเลของไทยก่อนสมัยใหม่ ไม่ได้เป็นเพียงการแลกเปลี่ยนสินค้าเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการติดต่อระหว่างประเทศ การพัฒนาเศรษฐกิจ และการผสมผสานทางวัฒนธรรม การค้าทางทะเลของไทยก่อนสมัยใหม่ ไม่ได้เป็นเพียงการแลกเปลี่ยนสินค้าเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการติดต่อระหว่างประเทศ การพัฒนาเศรษฐกิจ และการผสมผสานทางวัฒนธรรม การค้าทางทะเลจึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างความเจริญรุ่งเรืองและเอกลักษณ์ของประเทศไทยจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณค่ะ